สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาลี่มีวิดีโอขอเห่อจาก Sephora มาฝากค่ะ ไม่ใช่ Sephora ธรรมดานะ แต่เป็น Sephora ออนไลน์สาลี่ดีใจมากๆเลยที่สาวๆไทยเนี่ยจะได้ช็อป Sephora ออนไลน์แล้วนะคะช็อปกันบนเว็บไซต์เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ที่บ้านนั่งว่างๆ คือช็อปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ที่ร้าน Sephora เนี่ยหลายๆคนคงจะรู้ว่ามันจะมีแบรนด์ Exclusive ต่างๆ มากมายที่เราไม่สามารถหาซื้อได้ที่อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Tarte เอง Becca นะคะ หรือแม้กระทั่ง Marc Jacobs เองนะ ที่เว็บไซต์ก็จะมีเหมือนกันนะคะ จะค่อยๆทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าพอ Hourglass เข้าเมืองไทย ที่เว็บไซต์ก็จะมีเหมือนกัน ช่วงนี้ก็จะมีหลายๆแบรนด์ทยอยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Fresh เองนะคะ แล้วก็มีแบรนด์ High End เยอะแยะมากมายที่เราจะได้ช็อปกันที่เว็บไซต์ของ Sephora นะคะ วันนี้สาลี่มีมาให้ดูด้วยกัน 2 ถุงนะ ถุงแรกเนี่ยเป็นถุงที่สาลี่สั่งมาเอง สั่งตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดออนไลน์มาเลยนะคะ นั่นก็คือวันที่ 1 มีนาคมนั่นเอง ส่วนอีกถุงหนึ่งซึ่งจะเยอะแล้วใหญ่กว่านั้นเป็นถุงที่รวบรวมของที่สาลี่ได้มาจากการไปงานอีเวนต์ของ Sephora ออนไลน์เอง แล้วก็เป็นสิ่งที่ทาง Sephora ใจดีมากๆให้สาลี่เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในเว็บไซต์นะคะ ว่าสาลี่สนใจที่จะอยากจะลองอะไร ซึ่งในนี้มีค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่สาลี่ซื้อมาเอง แล้วก็สิ่งที่สาลี่เลือกมาจากเว็บไซต์ Sephora เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้สาลี่จะโฟกัสไปที่ 5 แบรนด์ด้วยกันนะคะ เป็น 5 แบรนด์ที่สาลี่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสนใจนะสาลี่จะเริ่มจากแบรนด์แรกก็คือแบรนด์ Zoeva นะคะ ที่เว็บไซต์เนี่ยจะมีขายแปรงเยอะแยะมากมายเซตแปรงหรือไม่ก็แปรงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทยอยเอาเมคอัพมาลง ซึ่งสาลี่ว่ามันน่าสนใจมากๆเลย ก่อนหน้านี้สาลี่ได้ซื้อ palette Cocoa Blend มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็น palette โปรดของสาลี่ด้วย แล้วก็วันนี้สาลี่ใช้แต่งตาโดยใช้ palette นี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นสาลี่ได้ Rose Golden มาตอนที่ไปงาน Press ของ Sephora นะคะ ในถุงนี้ทางเว็บไซต์นะคะ ให้สาลี่เลือก palette จากของ Zoeva สาลี่ก็เลือกมาเป็น Mix Metal นะคะ ซึ่งเป็น palette ออกสีเขียวๆนิดนึงสาลี่มองว่า palette นี้น่าจะเหมาะกับช่วงสปริงที่กำลังจะมาถึงก็คือมีสีเขียวนะคะ เป็นโทนเขียวแล้วก็มีโทนสีแดงอันนี้ Canberry มาตัดกันนะคะ มีฟ้านิดๆสำหรับซัมเมอร์นะ คือทั้งหมดเนี่ยเป็น shimmer หมดเลย แล้วสาลี่อยากเอา palette นี้มารีวิวกับ palette อื่นๆ palette นี้เนี่ย เท่าที่ดูไม่น่าจะมี matte นะ คือมีสีดำเนี่ย น่าจะเป็น semi matte คือไม่ใช่ matte ด้านไปเลยนะคะสำหรับสาลี่เท่าที่ได้ลองคุณภาพของอายแชโดว์ของ Zoeva เนี่ยสาลี่ว่าคุณภาพจัดอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่สาลี่ได้มาตอนไปงานเปิดตัวออนไลน์ของเขาก็จะเป็นตัวนี้เป็น Taupe Palette ค่ะ ซึ่งจะมีสีออก cool tone ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็น palette โทน neutral แต่ว่ามีสีแบบ ไม่ warm อ่ะเป็นสีโทนเย็นนะคะใครที่ชอบสีลักษณะสี taupe แบบนี้น่าจะชอบกันสำหรับตัวสาลี่เองเนี่ยสาลี่ได้ลองแล้ว2 palette นะคะก็คือเนี่ยอันนี้ที่บอกนะคะของ Cocoa Blend สาลี่ชอบมากคือแนะนำให้ทุกคนซื้อเลยแหละมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่มันหมด out of stock ไปสาลี่แนะนำให้กดเข้าคิวรอเอาไว้นะคะเวลาที่มันมีของมาเขาก็จะอีเมลเด้งไปเตือนเพื่อนๆนะแล้วก็สามารถซื้อได้ก่อนที่มันจะหมดไปอีกรอบเพราะว่า Cocoa Blend นี่ขายดีมากนะคะแล้วก็เป็น palette Top of the Year ของ Beauty Blogger ทางฝั่งยุโรปหลายๆคนสาลี่แนะนำเปิดให้ดูหรือยังเนี่ย คือมันเป็นลักษณะสีแบบนี้เป็น palette ที่สามารถแต่งลุคแล้วจบใน palette นี้ได้อะค่ะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อด้านมีสีคัดเบ้านะคะแล้วก็มีสีเน้นหนักให้มันเข้มมากขึ้นเป็นโทนอุ่นๆที่สาลี่ว่าเหมาะกับทุกโทนสีผิวเลยโดยเฉพาะโทนสีผิวของสาวไทยนะคะประมาณสีผิว2สีผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะนะยังไม่หมดนะคะเครื่องสำอางจากแบรนด์ Zoeva เนี่ยสาลี่ ได้เลือกอันนี้มานะคะเป็น blush on จาก Zoeva blush on อันนี้นะตอนที่สาลี่เปิดมานะคะสาลี่นึกย้อนไปถึง blush on ของ NARS สีที่สาลี่ชอบที่สุดนั่นก็คือสี Luster นะคะแล้วก็อันนี้เหมือนมากเลยเดี๋ยวสาลี่จะ swatch ให้ดูคือเนื้อเนียนเนื้อนุ่มอันนี้สาลี่ swatch ครั้งแรกเลยนะแล้วก็สีแบบ สีสวยอะ่ะสาลี่ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากลอง blush on ของ NARS แต่คิดว่ามันราคาแพงเกินไปสาลี่ว่าแบรนด์ Zoeva นี่น่าจะกระเถิบขึ้นมาได้ใจสาวไทยอยู่เหมือนกันนะอันนี้นี่น่าสนใจมากๆนะคะเดี๋ยวสาลี่จะเอามาลองใช้เป็นเขาเรียกว่าการแต่งหน้าโดยใช้ Zoeva อย่างเดียวเลยทั้งแปรงทั้งเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าจะทำได้ไหมนะคะแล้วก็ยังไม่หมดยังมีอายไลเนอร์อันนี้นะเขาชื่อว่า Graphic Eye Black Black to Earth นะคะอันนี้สาลี่พยายามจะลองดูว่าเอ๊ะมันเป็น waterproof ไหมไม่เห็นเขียนในกล่องนะว่า waterproof หรือเปล่านะคะแต่ก็เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวขอ swatch ก่อนโอ้โหสีดำแบบดำเข้มมากแล้วก็ค่อนข้างจะเนื้อ creamy มากๆนะคะเดี๋ยวสาลี่ขอ test ก่อนว่ามันจะทนแดดทนร้อนบ้านเราอะไรขนาดไหนนะคะอันสุดท้ายแล้วจาก Zoeva นะคะเป็นลิปสติกนะ Lux Cream Lipstick เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้สาลี่ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ แล้วก็สีชื่อสีว่า Pop Stitch คือ packaging เดี๋ยวบอกก่อน packaging นี่ดูดีมากเลยนะ packaging ดูดีนะคะ แล้วก็หัวเป็น ลักษณะการปิดแบบแม่เหล็กนะคะ แล้วก็เปิดมาโอ้สีนี้นี่แบบว่าเข้ากับ summer เลยเนาะ เดี๋ยวสาลี่ต้องทาสีนี้ช่วง summer spring ช่วงนี้เพื่อนๆหยิบสีลิปประมาณนี้ออกมาทาได้เลยนะ เอานูดเก็บไปก่อน เอาแดง เอาพลัม เอาสีเข้มๆเก็บไปก่อน ช่วงนี้มันสปริงขนาดนี้สีประมาณนี้กำลัง in trend นะคะ แล้วมันก็หน้าร้อนด้วยอ่ะ อย่างวันนี้สลี่ยังหยิบของ Laneige มาทาเลยเป็นลิป 2 สี เพิ่งได้มาทาวันแรกชอบมากมายนะคะ แบรนด์ถัดมาที่สลี่จะพูดถึงนะคะ ก็คือแบรนด์ Sephora Collection ก็คือจะเป็น House Brand ของเขาเนี่ยแหละ จริงๆ Sephora ทำทั้งเครื่องสำอางแล้วก็แปรงแต่งหน้านะคะตัวที่โดดเด่นมากเลยสาลี่ว่าน่าจะเป็นแปรงแต่งหน้าของ Sephora รุ่น Pro นะคะพอสาลี่ได้ลองแล้วรู้สึกว่าขนมันเป็นขนสังเคราะห์ก็จริง แต่ว่ามันเป็นขนสังเคราะห์ระดับค่อนข้างจะพรีเมียมนิดนึง คือหยิบจับ product ได้ค่อนข้างดีแล้วก็นิ่มไม่บาดหน้าเลย อันนี้สาลี่ชอบนะคะสาลี่ก็เลยเลือกมา 2 อันด้วยกันนะคะ เป็นสิ่งที่สาลี่สนใจ คือก่อนหน้านี้สาลี่มีตัวนี้แล้ว Pro 55 ตัวนี้นะคะคือจริงๆ อันนี้น่าจะเป็น Pro Airbrush Foundation แต่ว่าสาลี่เอามาใช้เป็นแปรงปัดแก้มแล้วรู้สึกว่ามันใช้ดีนะคะ อีกอันนึงที่สาลี่มีอยู่ไหนล่ะ อ่ะโอเค อันนี้ก่อนหน้านี้สาลี่มีเบอร์ 56 อีกเบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นแปรงลงรองพื้นอันโปรดของสาลี่เลยเบอร์ 56 นะคะ แล้วก็อันที่สาลี่เลือกมาใหม่จะเป็นเบอร์ 58 แล้วก็สาลี่ชอบตรงที่ตรงนี้เขาพัฒนาขึ้นนะคะ ปกติเขาจะเปิดฝาด้านบนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเปิดด้านข้าง รู้สึกว่ามัน ป้องกันแปรงของเราได้ดีขึ้นนะคะ เปิดมาด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้เบอร์ 58 นะคะ อันนี้เป็น Pro Precision Foundation ค่ะ เป็นหัวแหลมๆแบบนี้สาลี่มองว่าถ้าเอามาลง คอนซีลเลอร์ใต้ตาหรือว่าตรงจมูกขอบปากอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพอเหมาะพอเจาะดี เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าสาลี่ค่อนข้างชอบแปรงแต่งหน้ารุ่น Pro ของเขามากเลย อันนี้เป็นอีกอันนึงที่สาลี่เลือกมานะคะ จะเป็นเบอร์เดี๋ยวนะ สาลี่แกะมาก่อนเป็นเบอร์ 57 ค่ะ ซึ่งสาลี่เลือกมาใช้สำหรับลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง ลงไฮไลท์ก็น่าจะเหมาะ ลง contour ตรงขอบจมูกก็น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะต้องลองใช้ดู แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือขนก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับอันที่สาลี่เคยใช้อันก่อนๆ เดี๋ยวต้องดูหลังจากการใช้ไปแล้วว่าทรงรูปแปรงของมันจะเป็นยังไงนะคะ อีกชิ้นหนึ่งจากแบรนด์ Sephora นะคะ จะเป็นตัวนี้ที่ค่อนข้างจะโด่งดัง แล้วสาลี่ยังไม่เคยลองเลยนะคะ เพราะว่าไปที่ช็อปแล้วเนี่ยไปเจอแต่สีแดงๆสาลี่ก็ยังไม่กล้าลองนะ แต่ว่าที่เว็บไซต์เนี่ยจะมีสีให้เลือกเยอะกว่านะคะ อันนี้ก็คือ Sephora Cream Lip Stain นะคะ สีที่สาลี่เลือกมาเนี่ยเป็นเบอร์ 06 นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขียนเอาไว้ข้างล่างด้วยว่าเป็น Make in Italy นะคะ เดี๋ยวมาดูสีกันว่าจะเป็นยังไงสาลี่ อยากลองสีนี้ มันดูหวานหวานดี เดี๋ยวซารี่ต้องทาลงที่ปาก แล้วก็มาดูกันว่า เอ๊ะ เนื้อมันเป็นยังไงนะคะ แต่ซารี่เห็นหลายๆคนบล็อกเกอร์ต่างชาติเนี่ยเขาชอบตัวลิปครีมอันนี้ของ Sephora เขาบอกว่าเนื้อมันไม่แห้ง แล้วก็ทาไปค่อนข้างจะ smooth แล้วก็ติดค่อนข้างทน เดี๋ยวมาดูกันว่าซารี่จะชอบไหม แบรนด์ถัดมามาคุยกันที่แบรนด์ของ Marc Jacobs กันบ้างนะคะ ซารี่ชื่นชอบ packaging ของ Marc Jacobs มากเลย เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ถูกอกถูกใจมากในเรื่องของดีไซน์นะคะ เป็น Marc Jacobs Undercover นะคะ ชื่อน่ารักมากเลย เป็น primer ค่ะ Invisible นะคะเบอร์ 30 ชื่อเต็มๆนะคะ ยาวมากเลย Perfecting Coconut Face Primer นะคะ คาดว่าจะมีส่วนผสมของ Coconut Oil ก็คือน้ำมันมะพร้าวอะไรประมาณนี้ให้ผิวชุ่มชื้นซารี่เนี่ยตอนที่เลือกมาแล้วยังเอะใจอยู่เลย เฮ้ย มันจะรอดไหมเนี่ยฉันเนี่ย เพราะว่าฉันเป็นคนผิวมัน ปกติสาลี่เป็นคนผิวหน้ามัน มีอาการขาดน้ำบ้างนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าร้อนก็จะมันมากกว่าปกติสาลี่มองว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับวันที่หน้าแห้งๆนะคะ หรือใครที่มีผิวหน้าแห้งตลอดปีอยู่แล้ว สาลี่แนะนำให้ไปเช็คอันเนี้ยของ Marc Jacobs เพราะว่ามัน สาลี่ว่าเขา target กลุ่มคนหน้าแห้งมากกว่าสาลี่เองยังคิดอยู่เลยตัวเองจะรอดไหมเนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์อันนี้นะ แต่ว่าก็ต้องลองดูแหละเป็นสิ่งที่อยากลองนะคะ เอ๊ะบีบน้ำออกมามันเป็นน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ แปลกดีอ่ะ เพราะว่าปกติ primer ที่เป็นขวดลักษณะปั๊มแบบนี้มันจะแบบเป็นเนื้อครีม เนื้อเจล หรือไม่ก็คือมันไม่เหลวขนาดนี้ เดี๋ยวสาลี่ต้องดูอีกทีนึงนะ ตอนใช้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ ถัดมาอีกอันนึงที่เป็นอันที่สาลี่ตั้งหน้าตั้งตารออยากจะลองมากเลย อันที่สาลี่กำลังจะพูดถึงนั่นก็คือ Marc Jacobs Instamarc นะคะ เป็นดูโอค่ะ เป็น duo contour กับไฮไลท์นะคะ ซึ่งตัวไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะเป็นแป้งที่ไม่มี shimmer เลยนะคะ น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูสิ packaging เขาว่ามันแบบ ชอบอ่ะสาลี่ชอบมัน sleek มัน chic ดีนะคะ แล้วอันนี้ลักษณะของการกดก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่เปิดมาเป็นลักษณะแบบนี้เขามีกระจกอันใหญ่ให้ด้วยนะคะ แต่ว่านี่เป็นกระจกอันใหญ่เบิ้มเลยสาลี่จะเอาอันนี้ปิดไว้ก่อน แผ่นที่ได้มาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สีสำหรับคนผิวขาว ผิวปานกลาง แล้วก็ผิวเข้ม อันที่สาลี่เลือกมาน่าจะเป็นเบอร์ 60 ค่ะ น่าจะออกเสียงว่า Hi-Fi Filter นะคะ ประมาณนี้นะ เหมาะสำหรับคนสีผิวเข้มๆสาลี่ว่ามันใหญ่ก็จริงนะแพ็กเกจแต่ดูความบางของมันดิ สาลี่ชอบ packaging อันนี้นะคะ แล้วก็อยากลองดูว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเนื้อจะเป็นยังไง เดี๋ยวสาลี่ลองสวอชดูเนื้อค่อนข้างจะเนียนนุ่ม ดูเป็นธรรมชาติดีสาลี่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ เวลาปัดไปแล้วมันไม่ดูแบบว่าจงใจว่าเรา contour หน้ามา มันจะมีเทรนด์บางเทรนด์ที่ หลายๆคนชอบคือปัด contour ให้เห็นชัดๆเลยแต่สลี่ไม่ชอบเทรนลักษณะประมาณนั้น เดี๋ยวดูอันนี้ว่าปัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอามาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ถัดมามาถึงแบรนด์ของ Becca กันบ้างนะคะสลี่เชื่อว่าหลายๆคนนี่ตรงปรี่ไปที่ร้านแล้วแหละตอนที่ Becca มาวางขายนะคะที่ร้าน Sephora เอง แต่สลี่ก็เชื่ออีกว่ามีสาวๆหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สามารถมาซื้อได้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์นะ ของ Becca ตัวที่สลี่เลือกมาเนี่ยจริงๆสลี่มีเกือบทุกสีแล้ว Becca เพียงแต่ว่าบางอันเนี่ยเป็นสีแบบไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ อันนี้สลี่ไม่มีไซส์ใหญ่ก็เลยเลือกมา เป็นสี Rose Gold ตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะเอา Rose Gold หรือว่าจะเอา ตัวอีกอันนึงอะโทพาสนะคะสลี่ใช้กลับไปกลับมาระหว่าง Rose Gold กับโทพาสแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้อินกับ Rose Gold ก็เลยเลือกที่จะหยิบ Rose Gold มานะคะ ด้านในเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ สวยงามมากนะคะ แล้วก็วันนี้สลี่ปัดมาด้วยที่ตรงสันจมูกแล้วก็ตรงเนี่ยโหนกแก้มตรงนี้ อันนี้คือสี Rose Gold ถามว่า ถ้าเกิดให้เลือกจริงๆ ควรจะมีสีไหน เอาอย่างนี้สลี่ตอบเป็นสั้นๆ เพราะว่าจริงๆแล้วสวยทุกสี ถ้าเกิดเป็นคนที่ขาวขาวเหลืองสี Moonstone จะเข้าแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ใครที่ชอบผิวแทนๆ หรือว่าลักษณะการแต่งหน้าแบบบรอนซ์สักนิดนึง Opal จะเหมาะนะคะ สี Champagne Pop เหมาะได้กับเกือบจะทุกลุคอะสลี่ว่ามันออกเป็นโทนแบบทอง อ่อนๆนะคะ แล้วก็มี peach undertone ฉะนั้นมันจะเหมาะเข้ากับการแต่งหน้าโทนอุ่นได้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็สี Rose Gold นี่คือทำมาเพื่อเอาใจคนที่รักชอบสี Rose Gold มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบสีอะไรนะคะ จริงๆสลี่ชอบหมดแหละสำหรับตัวเองก็เลือกยากเหมือนกันว่าอันไหนเป็นตัวที่โปรดที่สุดนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้สลี่อิน Champagne Pop กับ Rose Gold นะ อีกแบรนด์หนึ่งที่มีขายที่ Sephora ด้วยนะคะ แล้วก็สลี่ดีใจมากเลยที่แบรนด์นี้มีขายที่ Sephora เพราะว่ามันค่อนข้างจะหาซื้อยากนิดนึง เคาน์เตอร์มันค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดีขึ้นหน่อยที่ว่าเขาไปขายที่ในร้าน Sephora หลาย ๆ สาขานะคะ มันก็มีเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เยอะเหมือนพวกแบรนด์ MAC พวกแบบ Estee Lauder หรือว่า NARS ที่สามารถหาได้ทั่วไปตามห้างปกติ นั่นก็คือแบรนด์นี้แบรนด์ Burberry นั่นเองนะคะสาลี่ชื่นชอบ blush on ของ Burberry มาก ตัว Foundation ที่เป็นรุ่น Velvet นั่นก็เป็นสิ่งที่สาลี่รักชอบค่อนข้างมาก แต่ว่าตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว เพราะว่าเมืองไทยเขาไม่นำเข้าสีเข้มมา ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าคิดว่าครั้งหน้าถ้าเกิดว่าไปเมืองนอกคงจะหยิบ Foundation อันนั้นมาใช้อีกรุ่น Velvet นะคะ สิ่งที่ทางแบรนด์ Burberry เลือกให้สาลี่นะคะ ก็จะเป็น Palette Eyeshadow อันนี้เป็น Collection Autumn/Winter ปี 2015 นะคะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ Packaging ของ Burberry สาลี่ก็ว่ามันเลอค่ามันสมคู่ควรกับ ภาพลักษณ์ของแบรนด์แล้วก็คุณภาพที่เราได้มานะคะ อันนี้เป็นซองกำมะหยี่ ซองกำมะหยี่ของเขาก็จะมีลายเช็คของ Burberry ด้วย เลอค่ามากอันเนี้ยนะคะ แล้วก็ เปิดมาด้านใน packaging ของ Burberry จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะ ซึ่งสาลี่ค่อนข้างจะชอบ เป็นดีไซน์ที่บ่งบอกของความเป็นตัวแบรนด์ได้ดีนะคะ เป็น palette นี้สาลี่ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ เป็นสีเขียว army สีเขียวแบบทหารทหารนะคะ แล้วก็จะมีสีครีมเข้ามาตัด เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะปกติแล้วสาลี่เป็นคนแต่งตาสีเขียว ลำบาก คือโทนสีผิวของสาลี่แล้วก็ตาของสาลี่เนี่ยมัน แต่งโทนสีเขียวไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวสาลี่จะลองใช้ palette นี้แล้วก็มาอัปเดตเพื่อนๆ ใครอยากได้ไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ น่าจะยังมีขายอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นคอลเลกชันของปีที่แล้วสาลี่คิดว่าน่าจะยังมีขายอยู่นะ แล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยจะมีแปรงมาให้ 3 อันนะคะ แปรงของ Burberry ส่วนใหญ่ที่ได้มากับผลิตภัณฑ์นะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงปัดแก้มเนี่ย คุณภาพดีใช้ได้ คือสามารถหยิบใช้ได้จริง ไม่ใช่แบบ คือได้มาแล้วต้องโยนทิ้ง อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันนะคะที่ได้มา แล้วก็สิ่งที่สาลี่สั่งมาเป็นของแบรนด์ Burberry เหมือนกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สาลี่ซื้อเอง เป็น Collection Spring and Summer 2016 Packaging เลอค่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ค่ะ ซึ่งจะออกมาด้วยกันอยู่ 2 สี แล้วเป็นไฮไลท์ที่สาลี่อยากทดลอง เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์เนื้อแบบใหม่ เนื้อกึ่งแป้งกึ่งเจลนะคะสาลี่เลือกเบอร์ 2 มา Nude Gold อีกเบอร์หนึ่งมันจะออกขาวๆนะ ด้านใน อันนี้เป็นซองผ้าของเขานะคะ แล้วก็จะมาคู่กันกับแปรงคล้ายๆกับแปรงที่เราได้เวลาที่เราซื้อ blush on ของ Burberry ก็จะเป็นแปรงลักษณะเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ packaging เหมือนกันคล้ายกันเลยนะคะ เปิดมาด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือสวยงามมากลายที่พิมพ์มาบนไฮไลท์อันนี้นะคะ แล้วก็วันก่อนสลี่ลองใช้แล้ว รู้สึกมันเป็นไฮไลท์เนียนๆนัวๆ คือใช้ไปครั้งเดียวยังบอกอะไรมากไม่ได้นะคะ ถามว่าชอบไหมชอบ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกำลังจะถามสลี่ว่าระหว่าง Becca กับอันนี้ชอบอันไหนมากกว่ากัน ยังตอบให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวแล้วก็ เนื่องจากว่าเป็นเนื้อแบบใหม่กึ่งแป้งกึ่งเจลอย่างที่สลี่บอกโอ้เป็นไงล่ะ ดูความใช้ของมัน สาลี่ว่าคนบ้าไฮไลท์นี่คือรีบตรงไปที่เว็บไซต์แล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งสั่งเพราะว่าสาลี่เนี่ยจะมีโค้ดให้เพื่อนๆนะคะ ไปใส่โค้ดที่เว็บไซต์ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ gift set จาก Sephora นะคะ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกัน มาต่อกันที่ของที่สาลี่สั่งมาก่อนนะคะ อีกแบรนด์หนึ่งที่สาลี่สั่งมาก็คือแบรนด์ของ Beauty Blender อันนี้เป็นสบู่ล้างแปรงนะคะ หรือไม่ก็ล้างฟองน้ำสาลี่ใช้ของแบรนด์อื่นๆสาลี่ก็ถือว่าชอบ แต่ว่าสำหรับแปรง foundation หรือว่าฟองน้ำที่ลงรองพื้นสาลี่ชอบใช้ตัวสบู่อันนี้ของ Beauty Blender ทำความสะอาดคิดว่ามันทำความสะอาดได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ของแถมที่สาลี่ได้มาในวันเปิดตัวก็คือวันที่ 1 มีนาเนี่ย ทุกคนที่สั่งก็จะได้ของแถมแต่สาลี่ไม่แน่ใจว่าของแถมของแต่ละคนเหมือนกันไหม ของแถมที่สาลี่ได้มาเนี่ย อันนี้เป็น Sephora Refreshing Toner สำหรับหน้าแล้วก็สามารถเช็ดตาได้ด้วยนะคะ น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่โทนเนอร์เนี่ย บางอันเช็ดได้แค่หน้าเช็ดตาไม่ได้นะคะ อันนี้ได้มา 50 ml แล้วก็ของแถมอีกอันนึงเป็นอันนี้ค่ะสบู่จาก Beauty Blender เหมือนกันเป็นไซส์เล็กๆนะคะ จะบอกว่าไซส์เล็กๆ อันนี้สาลี่ใช้นานมากกว่าจะหมดนะ เป็นของแถมอีกอันนึงที่สาลี่ว่าคุ้มค่านะคะ อันนี้สิของแถมไซส์เต็มเลยนะคะ เป็นลิปสติกจาก Sephora ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้สาลี่ไม่เคยลองสาลี่เคยลองรุ่น Rouge Intense นะคะ แต่อันนี้จะเป็น Rouge Shine เบอร์ 25 ค่ะ เดี๋ยวสาลี่จะแกะออกมาให้ดูนะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสาลี่ถึงชอบช็อปจาก Sephora เว็บไซต์นะคะ เพราะว่าเขาจะมีของแถมอะไรเยอะแยะมากมาย บางทีเนี่ยมีโค้ดให้ใส่แล้วก็มีของแถมอื้อซ่าเลย แล้วก็สำหรับเว็บไซต์ของประเทศไทยเรานะ เราสามารถสะสมแต้มเพื่อที่จะแลกรับ บัตรลด 10% ได้ด้วยนะคะ ซึ่งแต้มอันนี้เพื่อนๆสามารถใช้สะสมแต้มรวมกันกับเวลาที่เราไปซื้อของที่ช็อป คือมันจะเป็นระบบเดียวกันนะคะ ทั้งแต้มที่ซื้อออนไลน์แล้วก็แต้มที่ช็อป สาลี่ว่ามันเป็นระบบที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ อันนี้ เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดู เป็นสีค่อนข้างจะ มีความ shimmer นะคะ เบอร์ 25 เป็นลักษณะแบบนี้ นี่เดี๋ยวสาลี่จะลองใช้ดู เพราะตอนนี้ตอนช่วง Spring Summer เนี่ย ลิปเนื้อบางๆแบบนี้มันกำลังอิน แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะมีริมฝีปากคล้ำแต่ว่ามันก็มีวิธีที่จะกลบริมฝีปากคล้ำโดยการใช้ lip liner ลงก่อนนะคะ จากนั้นก็ตบด้วยลิปสติกเนื้อ shine แบบนี้ มันจะได้ลุคแบบ summer ใสๆเหมือนแบบเหมือนฉันไม่ได้พยายามมากอะค่ะ ก็ เดี๋ยวสาลี่จะลองใช้ดูได้ผลลัพธ์เป็นยังไงจะเอามาบอกกันอีกเช่นเคยนะคะอ่ะทีนี้เห็นของแถมกันไปแล้ว หลายๆคนที่อยากได้ของแถม free gift จาก Sephora นะคะ ตอนที่กดสั่งเพื่อนๆสามารถใช้โค้ดที่สาลี่กำลังจะขึ้นให้ ตอนนี้ได้เลยนะคะ มันไม่ใช่โค้ดส่วนลด แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โค้ดอันนี้เพื่อนๆจะได้ของแถมที่เป็น free gift สลี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า free gift ที่เขาจะเสนอมาให้เนี่ยเป็นอะไร เรียกได้ว่ามันเป็นแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่สลี่ได้ free gift อันนี้มาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน วันที่2สิ free gift วันที่2อ่ะวันที่ 2 มีนาคมอ่ะเขาบอกเอาไว้เลยว่าใครซื้อวันนั้นจะได้ Becca ตลับเล็กสลี่แบบเอ้ยเสียดายนะคะ ยังไงเพื่อนๆเช็คเว็บไซต์ดีๆว่าวันนี้ของแถมเป็นอะไรหรือไม่บางทีมันจะมีแบบ surprise gift อะก็คือเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเปิดถุงมาแล้วเพิ่งจะรู้นะคะ เดี๋ยวโค้ดที่สลิจะให้เนี่ยเพื่อนๆใส่ไปแล้วก็จะได้ free gift ซึ่งจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆด้วยนะ มีอะไรอีกล่ะ สลิเกือบลืมบอกเพื่อนๆนะว่าจะมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่สลิโชว์ในวันนี้แล้วไม่มีขายที่ช็อปนะคะที่ช็อป Sephora น่ะไม่สามารถหาซื้อได้นะ นั่นก็คือแบรนด์ Zoeva นะคะ จะเป็น Exclusive ขายที่เว็บไซต์ sephora.co.th เท่านั้นนะคะ ส่วนแบรนด์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ทั้งที่ช็อปเอง หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ แต่แบรนด์ Zoeva เนี่ยไม่ต้องไปถามหาที่ช็อปนะคะ ที่ช็อปจะไม่มีนะ ซื้อได้แค่ที่ออนไลน์เท่านั้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดส่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งครบ 699 บาทเนี่ยเขาก็จะจัดส่งฟรีให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของ Sephora สาลีชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราสั่งแล้วเขาใช้ทีมการจัดส่งของเขา ซึ่งของที่เราได้มามันรับประกันได้ว่ามันจะไม่มีการแตกหัก หรือถ้าเกิดว่ามีการแตกหักเราสามารถบอกเขาไปได้เลย เพราะว่าอันนี้มันคือคนที่มาส่งเป็นทีมงานจากของเว็บไซต์เองไม่ใช่แบบไปรษณีย์ไทยที่แบบว่าบางทีเราได้มามันอาจจะมีการแตกหักกันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาส่งโดยทีมผู้เชี่ยวชาญของเขามันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนิดนึง คือสาลี่เชื่อว่าบางเว็บไซต์เนี่ยมันเคลมได้ แต่ว่าบางทีเราซื้อมาเราก็อยากจะใช้เลย พอเปิดออกมาแตกแล้วแบบ <laughs> ต้องสั่งใหม่ต้องรอต้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับการสั่งของจากเว็บไซต์ของ Sephora นะคะ แล้วก็โค้ดที่สาลี่จะขึ้นให้เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 เมษายนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากที่จะช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนสาลี่นะคะ เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้นะว่าจะไปช็อปกันที่ไหนที่กล่อง info ด้านล่างกดคลิกเข้าไปแล้วก็ไปช็อปได้เลย อย่าลืมใช้โค้ดที่สาลี่บอกนะ เพื่อนๆจะได้ surprise gift เหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้สาลี่มีแค่นี้นะ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้า หวังว่าคงจะชอบเทปวิดีโอนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย